และ คาถาเรียกฝนของเราก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แหมถนนนี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แสงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ เอาละครับสวัสดีเพื่อนทุกคนครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะท้าทายอำนาจมืดด้วยการ ไปล้างรถนะจ๊ะ <laughs> ผมว่าล้างปุ๊บตอนเย็นฝนตกแน่เลยวะ <laughs> จะบ้าตายแต่เราก็ยังอยากจะท้าทายอำนาจมืดนะจ๊ะ ก่อนขอไปกินข้าวก่อนนะค่อยไปล้างรถ ร้านล้างจะเปิดป่ะไม่รู้เนี่ย โอ้ย โคตรร้อน นาทีนี้อุ๊ย โอ้ วันนี้ ท้องฟ้าสดใสจัดนะก็เลยอยากล้างรถขึ้นมา เชื่อไหมว่ามันหลอกให้ผมล้างรถเนี่ย โหดูดิ ทำไมซอยนี้คนเยอะจังวะวันนี้ มีงานอะไรปะวะ อ๋อรับลูกหรือเปล่านี่มันบ่ายสอง มันเป็นโรงเรียนนะทุกคน ใช้สมาธินิดนึงนะเมื่อกี้เพราะว่า รถมันเยอะ ผมชอบแดดแบบนี้แสงแบบนี้แบบท้องฟ้าแบบนี้ทุกคน แจ่มเลยอ่ะ แบบนี้ทุกวันได้ไหม <laughs> ดูดิ โอ้โห ผมไม่ยอมเลย โอ้ยผมไม่เยอะแล้ว เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ไปล้างรถต่อเลย ข้างหน้าเรานี่คือ รถคุกกี้นั่นเองจ้ะให้คุกกี้ทำนายกัน ฟอร์จูเนอร์ตัวตึง โอ้ย ผมบอกเลยว่า เมื่อกี้แมวสดใสอยู่เลยตอนนี้ครึ้มมาด้านหน้าแล้ว <laughs> มันหลอกผมให้ออกจากบ้านมาล้างรถนี่หว่า ผมว่าผมโดนหลอกแน่เลยอ่ะหลอกให้ล้างรถ <laughs> ให้ตายเถอะ ดูดิ ทุกคนมันครึ้มมาแล้วอ่ะ แต่ฝั่งผมนี่คือยังแดดอยู่นะแต่ฝั่งโน้นคือครึ้มละ ท้องฟ้ามืดครึ้มโอ้ย ผมไม่ชอบเลยเวลาเขาจะบีบมาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่กล้าไปเว้ยบางทีไปขูดรถเขารถเขาก็แพงอีก และที่ที่เราจะไปล้างรถนะครับก็ไม่ใช่ที่อื่นที่ใดที่ไหนไกลเลยก็ที่เดิม <laughs> คลิปกันก่อนแหละ จ้ะซูโม่ วัดไบ ไบวอช โอ้ดูดิฝั่งผมนี่อากาศดีมากนะแต่ฝั่งไกลๆนู่นนะแม่งมืดตึ๊บเลย โอ้คันนี้แม่งบรรทุกหนักนะ คลิก วัยรุ่นทำกินมั้ยเนี่ย <laughs> เขาไปตั้งแคมป์กัน โอ้ย้อนสอนมาแบบนี้เสียวจิตเสียวใจ โอเคครับเพื่อน คือผมไม่ได้มีเป้าหมายที่จะล้างรถแล้วไม่ให้มันเปียกนะแต่หมายถึงคือ โซ่ผมมันไม่ไหวแล้วนะมันต้องล้าง ผมไม่มีอุปกรณ์นะครับผม ก็เลยต้องมาล้างร้าน เดือนละครั้งอ่ะล้างรถร้านทีนึง เพราะว่าความสะอาดเขาเนี่ยละเอียดละออ ยิ่งกว่าเราล้างเองนะ ผมล้างเองบางทีบางจุดเราก็เอ้ย เราล้างไปแล้วนี่ว่าทำไมยังมีคราบอยู่ ประมาณนี้ นี่ถึงแล้ว เข้าตรงนี้ โอ้ย เจอกันตอนล้างรถ ใช่ครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการล้างรถเสร็จแล้วนะครับผม และ คาถาเรียกฝนของเราก็ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย แม่งมืดหมดเลย <laughs> ของแท้ บอกเลยของแท้ร้านเนี้ยคาถาเรียกฝน โหรถเริ่มเยอะนะตอนเย็น เพื่อนๆว่าฝนตกไหมข้างหน้าผมว่ามีสิทธิ์นะ มันเป็นแบบว่าเส้นๆลงมา ข้างหน้า <laughs> หาเอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับผม อยู่ใต้ฟ้าอย่าไปกลัวฝนเขาบอกงี้ <laughs> โอ้แต่ว่ามัน เตะรถลื่นขึ้นนะเตะเกียร์ลื่นขึ้นนะ ล้างรถมาแล้วเหมือนฝุ่นมันจะไม่เกาะ ผมไม่ได้ล้างรถร้านเลยตั้งแต่สงกรานต์นะ สงกรานต์เสร็จอ่ะที่ผมไปเล่นมาผมก็ล้างเองแต่ความละเอียดมันก็ไม่เท่าของร้านเลยวะ ผมไม่ได้แบบโอ้ยนั่งเป็นชั่วโมงอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็ล้างสัก10 นาที15 นาทีเอาที่ เบื้องต้นไปก่อน แต่ร้านนี้เขาเป็นชั่วโมงอ่ะก็ละเอียดอ่ะ แป๊บเดียวนะครับผม ใส่กิ้งเลยอ่ะรถเรา ชอบจริงๆเลยอ่ะเวลาล้างรถเสร็จอ่ะ มันแบบมันสวยอ่ะทุกคน สวยจัด มันลื่นหูลื่นตาจริง ถนนแบบนี้ ดูดิ เราจะเห็นแบบท้องฟ้าแล้วก็พื้นถนนสวยๆเลยนะจ๊ะ โอ้ จุกก็ <laughs> แค่จุกเลย น้ำมันใกล้หมดแล้ว ผมยังหาปั๊มไม่นี่ไม่ได้เลยคาวเทคอะ แม่ภาพคงออกมาสวยน่าดูเลยนะทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะออกมาสวยขนาดไหนแต่ว่าแสงมันดีอ่ะ แล้วก็แบบว่ามันไม่ได้มืดมากอ่ะ โอ้ยท้องฟ้าฝนตกแน่นอนวันนี้คาถาเรียกฝนของเราสำเร็จลุล่วง <laughs> บรรยากาศแบบนี้น่านอนมากเลยทุกคน รถติดมีตำรวจปะวะ เฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ย มีสิทธิ์มีตำรวจนะ มันบีบจังเลยวะ โอ้ยตำรวจจริงเหรอ เฮ้ย เกินไปแล้วจะมีตำรวจจริงวะ <laughs> ชิบหาย ไม่มีนะเพื่อนปกติคือถ้าติดแบบนี้มีตำรวจแต่ว่าอันนี้ไม่มี คือน่าจะติดอุบัติเหตุปะข้างหน้า แม่แต่พูดถึงถนนนี่มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แสงก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ ดูดิดูดิโอ้โห แสงยามเย็นทุกคน ก็นี่นะเพื่อนผมทำงานอยู่เบนซ์ตรงนี้นะ <laughs> ว่าจะแวะไปเล่นกับมันก็ไม่น่าจะได้แวะละ โอ้ดูดิบรรยากาศยามเย็นฟ้ามืดครึ้มแต่ว่ายังมีแสงแดด แม่ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้จริงๆไม่ร้อน แล้วก็ ไม่เย็นขนาดนั้น <laughs> พอดีพอดีนะครับผม บรรยากาศแบบโอ้ยมันได้อะเข้าใจไหม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับผม โอ้แม่งเป็น100 วิเลยเว้ย นานแน่นอน120 วิ2 นาที ใกล้ถึงบ้านแล้วทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ ไม่มีอะไรละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้า